เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกเนื่องในวิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 ณ บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่า ต้นพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ และที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปปลูกใน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยว่า ต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดจัดพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ณ สถานที่ที่จังหวัดพิจารณารวม 77 แห่ง คือวัด 44 แห่ง ศาสนสถาน 21 แห่ง สวนสาธารณะ 9 แห่ง และอื่นๆ 3 แห่ง วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลก เป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในศาสนาพุทธ 3 เหตุการณ์ คือเป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า โดยทั้ง 3 เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญ มีความเกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติ คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลพุทธคยา เมืองพาราณสี สาธารณรัฐอินเดีย เป็นพันไม้ที่พุทธศาสนิกชนสักการะบูชามาตั้งแต่สมัยพุทธกาล